วันนี้ขอสอบถามพี่ไพ่นะคะ เรื่องของความรักค่ะ ใครกำลังรอคอยความรักอยู่นะคะ หรือว่าคนที่กิ๊กกักกัน คนที่กำลังดูดูกันอยู่หรือพูดคุยกันอยู่หรือคบกันอยู่ค่ะ จะใช่ เธอหรือเปล่า เขาคนนั้นเป็นตัวจริงใช่หรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หรือว่ากำลังคบหรือไม่แน่ใจนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า เป็นการจดจดจ้องจ้องนะคะ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นอยู่ บางครั้งนะคะ คุณคบกับ เขานะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกทุกอย่างกับคุณนะคะ รวมไปถึงคุณก็ ไม่อยากเปิดเผยนะคะ กับเรื่องส่วนตัวมากนัก เพราะว่าอาจจะกำลังดูดูกันอยู่ หรือยังไม่มั่นใจค่ะ ขอสอบถามไพ่ต่อไปเลยนะคะ เรื่องความรักนะคะ สำหรับคนที่กิ๊กกิ๊กกักกักกันอยู่ค่ะ คนที่ มองดูกันอยู่ หรือว่า กำลังเริ่มคบเริ่มศึกษา ดูใจกันอยู่นะคะ ว่าเขาคนนั้นใช่คนที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่า คุณมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ และคุณ ก็พร้อมนะคะที่จะเปิดใจ ให้กับใครบางคนแต่ คนที่คุณกำลังดูดูอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถเปิดใจได้ 100% นะคะ อาจจะเปิดสัก 70-80% ค่ะ เหมือนคุณรอเวลานะคะ รอเวลาให้ชัดเจน หรือเป็น ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เขาใช่นะคะ เขาใช่สำหรับคุณค่ะ และไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะสำหรับคนที่ คุณคบอยู่ค่ะว้าว จะบอกว่า ในเร็ววันนี้ค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะมีบางอย่างเซอร์ไพรส์กับคุณนะคะ ซึ่งสิ่งที่เซอร์ไพรส์นั้นนะคะ อาจจะเป็นความในใจของเขาที่เขาไม่เคยพูดกับใครมาก่อน หรืออาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ รวมไปถึงการชวนออกเดทก็เป็นได้นะคะ ว้าว แสดงความยินดีด้วย นะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะกับคู่ของคุณนะคะที่คุณพูดคุยอยู่ อยากจะบอกอะไร น่ารักมากเลยอ่ะ คุณเป็นคู่ที่ มีความต่างนะคะมีความเหมือนที่แตกต่างแล้วก็ แต่สามารถที่จะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขคือจะบอกว่าเหมือนกับ สามารถที่จะจูนกันได้สามารถที่จะพูดคุยกันได้หรือไปไหนมาไหนด้วยกันได้โดยที่ บางครั้งยัง อาจจะงงๆก็ได้ว่าเอ๊ะเหมือนความคิดก็ไม่เหมือนกันแต่ทำไม สามารถที่จะไปในทิศทางเดียวกันได้เป็นไปได้ว่านะคะคนคนนั้นนะคะเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับคุณนะคะอันนี้เป็นไปได้ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะเรื่องของคู่ที่คุณกำลังคบอยู่ค่ะ มีความมั่นใจไหมหรืออย่างไรหรืออยากจะบอกอะไรกับคู่ ของคุณ บ้างคะ บางครั้ง คุณกับคู่ของคุณนะคะก็เหมือนคู่แข่งกันนะคะ ไม่ว่าจะแข่งกันเรื่องการงานค่ะเรื่องการเงินนะคะหรือว่าอยากจะเอาชนะค่ะคือเป็นคู่ที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันทำไมอยากจะเอาชนะคือ มันมีความเหมือนสะใจเล็กๆว่าถ้าฉันชนะเธอได้ฉันจะรู้สึกแบบ ฟูมากใจฟูมากอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่คุณมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆเลยค่ะเหมือนกับ มีสอง part นะคะบางครั้งก็เป็นคู่แบบเหมือนคู่กัดอ่ะเหมือนเป็นแบบคู่แข่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะพิมพ์ขออีก2ใบเลยนะคะ ไพ่อยากจะบอกเรื่อง คู่ของคุณว่าอย่างไร ไม่เอาน่าอย่าคิดมาก ไม่ให้คิดมากเลยนะคะตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่คิดว่า เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรือเขามีใคร2 3 4หรือเปล่าอะไรแบบนี้ให้คุณนะคะ เข้าใจ แล้วก็ตระหนักเอา ขอ <coughs> โทษค่ะตระหนักเอาไว้เลยค่ะว่า ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีการทักทายพูดคุยนะคะ แต่ใจเขานะคะ เขาก็ยังอยู่กับคุณนะคะเขายังเป็นคู่แข่งกับคุณและเขาก็ยังสามารถช่วยเหลือคุณได้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ อยากจะบอกอะไร ว้าว เธอคือที่หนึ่งในใจฉัน นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ว่าไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกสักกี่คนก็ตามนะคะ อยากให้คุณเนี่ยค่ะ <coughs> มีความมั่นใจว่า ดิฉันนะคะ หรือผมเนี่ย มีคุณสมบัติหรือตรงกับ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ หรือเขามีคุณสมบัติตรงกับที่คุณต้องการ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วค่ะ เขาจะเลือกคุณนะคะ เขาจะเลือกคุณ เขาเลือกแค่คนเดียว ก็คือคุณ เพื่อที่จะ ศึกษาดูใจ พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ ยังไงพิมพ์เป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบางช่วงจังหวะอาจจะเป็นเหมือนคู่แข่งกันนะคะ แต่ว่าก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ ว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบอกคุณ แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้แน่นอนค่ะ พิมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ